ไม่ได้เอาไป สวัสดีแฟนเพจคนว่ามวยแปดแปดทุกท่านครับเนี่ย Rodtang จิตรเมืองนนท์ครับตอนนี้ทำร่างกายแล้ว โดยมีแอดมินบางยามรมาเป็นคน ล่อเป้าให้ครับ สุดยอดครับแล้วแต่ครับยูซุป ไหนบอกว่ามึงจะทำเหมือนพ่อมึง รถถังอเมริกาวันที่ยี่สิบหกครับยี่สิบหก จะเจอกับ ก็จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวจะเรียนอีกทีครับ เดี๋ยว ตอนนี้ทำร่างกายอยู่ลูกสร้างดินครับเดี๋ยวอีกสิบวันหลังนี่จะเข้าไปอัดที่จิตรเมืองนนท์ครับ ผมไม่เข้าพูดคุยกันได้ครับ
ไปลักไก่มาสอง งัด นี่ ไปมือ นี่ ลักมา นี่ ไปฮึบ นี่ ยัดอันยัด นี่ มือ ไปมือ
ทำร่างกายอยู่นี่สักพักครับรถถังครับ แต่ว่าอีกสิบวันหลังจะเข้าไปทำร่างกายที่จิตรเมืองนนท์ครับเข้าไปอัดที่จิตรเมืองนนท์ เอฟ ซี รถถังครับครับผมขอบคุณมากครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับยูซุปครับ
นี่ เอามาเอาไป นี่ เอาไป นี่ยังมา นี่ อ่ามือยัดไป ยัดยัดลง อ่า นี่
เอฟ ซี ดาราทองครับ กูไล่ไหน กูไล่ไหนนะ
อย่าไปมือ
เต้เต้เต้เอาโทรศัพท์มา กูไล่ไหนวะเนี่ย ไม่รู้ ผมไล่ได้ไหนครับในเพจหรือว่าในส่วนตัว ใครใครดูบอกทีครับ น่าจะเพจ เพจอ๋อเพจโอเค พี่เจสวัสดีครับพี่เจครับ ยูซุปขอบคุณมากครับเข้ามาไหนครับยูซุปครับ ไฟนี้ Rodtang ต่อยคิกบ็อกซิ่งนะครับ แล้วก็ไฟต่อไปนี่จะต่อย จะต่อยมวยไทยนะ อย่าคอแบบรายการใหญ่ที่สิงคโปร์ครับเจ็ดมีนา
เกาะมาเกาะมาสิบทีพักเลย หนึ่งมาโยกมา สองมา สามมาดิ สี่ ห้า หกไปเจ็ดไป
ผมไปยอดมวยเข้าไป
เก้าไป
แล้วแต่มึง แล้ว แล้วแต่มึง สามสิบวิ พักแล้วเป็นไงครับบางยามาละหมาดครับ ร่างกาย Rodtang ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ประมาณเจ็ด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
ปกติมาเข้าค่ายก็อัดได้เลย ดีไม่ดีก็ ให้เก็บตัวมีดีที่พลัง
<laughs> นี่ครับ มีไอเด็กเลี้ยงวัวมาให้น้ำครับ แสงอาทิตย์ลูกสาวดินครับเพจอะเพจ Rodtang ร่างกายตอนนี้พี่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับผม
ก็ใกล้ครับ
ใกล้แล้ว
เดี๋ยว เหลืออาทิตย์สองอาทิตย์ก็เต็มที่ครับ
เออที่เต็มที่เจอใครครับไฟนี้เคยดูคู่ชกกันไหมครับ
ฝรั่งครับให้ต่อยคิกบ็อกซิ่งครับรอบนี้
ประเทศอะไรครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่เขาใช้ได้อยู่เขาต่อย เค วัน มาตลอดครับ
อืมเขาต่อยกี่วันมาตลอด
ใช่เขาถนัดด้านนี้อยู่แล้ว
เห็นว่าไฟนี้ต่อยชกไฟนี้เสร็จนี่เราป้องกันคลิปเอ้ยต้องป้องกันมวยไทยในเจ็ดเมษาใช่ไหมครับ
เจ็ดเมษายนต่อยแล้วก็
อ๋อต่อยนอกรอบแต่แต่ว่ามวยไทยไฟนี้ต่อยคิกบ็อกซิ่งหลายคนอาจจะไม่รู้นะ
แต่มวยไทยครับ ใช่ครับคิกบ็อกซิ่งครับไฟนี้สามยก
ต่อยคิก สามยกคิกบ็อกซิ่ง
แล้วที่เจ็ดก็มวยไทยนอกรอบครับ
มวยไทยนอกรอบห้ายกหรือว่าสามยกอืม
สามยกครับ
ร่างกายดูร่างกายครับดูร่างกายนะ
ดีถึงวันเปี้ย
วันที่ยี่สิบหกนี้
ใช่ครับ
ฝากอะไรถึงแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับ
ก็ฝาก เอฟ ซี ท่านด้วยครับก็ มวยก็กว่าจะมาครับมาแล้วก็อย่าลืมมวยครับต้องรักษาแม่ไม้มวยไทยของเราไปให้ยืนยาวนานครับ ขับเป่าด้วยอายุบกนี้ครับเต็มที่นะครับเพื่อคนไทยทุกคนนะผม
รับชมได้ทางไหนครับ
ทางอ่าโหลดแอป One Championship ได้เลยครับหรือช่อง YouTube One Championship นะครับ
แล้ว
พิมพ์ไปว่า One Championship จะเจอ
ไทยไทยไทยทีวีถ่ายไหมครับ
แล้วก็ไทยรัฐทีวีจะถ่ายประมาณมันจะถ่ายย้อนหลังประมาณสี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งครับ
อืม อืมสี่ทุ่มครึ่ง
ใช่ครับ
โอเคครับเป็นกำลังใจครับผม
ครับผมครับ
ครับ มารถถังครับ
ทุกวัน ยูทูบ
เริ่มต้นหลอน <laughs> เนี่ยมันมา เป็นไงบ้าง <laughs>
พร้อมทุกวันครับ
ซ้อมทุกวัน ครับแอดมินเพจของเราครับบางยามาละหมาด ถังทำร่างกายอยู่นานนี่นานยังครับ
โอ้ก็เป็นเดือนแล้วพี่
ทำร่างกายเป็นเดือนแล้วนะและอีกอีกประมาณสองอาทิตย์ก็เข้าค่าย
ครับ
เข้าค่ายไปอัด
วันจันทร์ก็เต็มคอร์สครับ
เต็มคอร์สอัด
ก่อนบินครับ
โอเค ร่างกายร่างกายดีครับร่างกายดีครับ
ไม่ได้ต่อยนานก็ต้องรอดูกันว่าจะอืดขนาดไหน
<laughs> กี่เดือนแล้วไม่ได้ต่อย Rodtang ต่อยฟ้าสวยยอดขุนทัพใช่ไหม
เจ้าคุณทัพ
กี่เดือนแล้วครับ
ก็รักษาการมาสามเดือน
โอ้ อืม
ธันวาก็สามเดือนนี่ มกราสี่ห้าเดือนอะ
ห้าเดือนเกือบครึ่งปีเลย
ห้าเดือนใช่ครับ
คิดว่าจะมีผลไหมการ การที่เราไม่ได้ขึ้นสังเวียนนานเนี่ย
ก็มันก็ ก็มันก็ต้องรอดูกันอีกบางทีครับว่าจะอืดหรือจะยังไงครับ
แต่ว่าแค่สามโลกนี่ผมเชื่อว่ารถถังนี่จะเอาตัวรอดได้นะ
ก็การประมาทไม่ได้เพราะกติกาคิกบ็อกซิ่ง
ประมาทไม่ได้ คิกบ็อกซิ่ง
มันปล้ำเขาไม่ได้มันต้องสไตล์ต้องว่องไวครับสเต็ปเขาต้องดี
ก็ต้องดี
ใช่แล้วฝรั่งเขาก็เก่งลูกนี้แล้วหมัดแล้วก็สเต็ปขาอะไรเนี่ยครับเขาเก่งมาแล้วครับ
และ
ก็ประมาทเขาไม่ได้
และการกักตัวมีปัญหาเราไหมการกักตัว
ก็ไปของสิงคโปร์นี่มันตอนไปไม่ได้กักครับไม่ได้กักแต่ก็จะมีพื้นที่เป็นส่วนตัว
อ๋อไปขาไปขาไปแล้วไม่ได้กักมัน
นักกีฬา ใช่แต่เขาจะตรวจตรวจตรวจพร้อมทุกอย่างแล้ว
อืม
ตรวจว่าผ่านอะไรทุกอย่างเพราะไปมันมันระดับโลกครับเขาใช้
ระดับโลก
ที่ตรวจอย่างดีครับว่าผ่านแต่ขากลับกลับมาเมืองไทยเราต้องกักตัว
อ๋อกักตัวเหมือนเหมือนเหมือนสิบสี่วัน
ใช่ครับสี่ห้าสิบห้าวันเหมือนกัน
ทุกคน
ไม่บอก สิบห้าวันก็ทำร่างกายต่อแล้วก็สิ้นเดือนน่าจะบินต่อ
แล้วก็ต่อ บินบินต่ออ๋อที่ไป
ใช่ครับเพราะวันที่เจ็ดเมษา
ไปเจ็ดเมษารายการใหญ่เลยรายการนี้โหบอกว่าเอานักชกค่าตัวสามสิบกว่าล้านมาชกด้วย
ครับ ใช่ใช่ครับคุยคุย
อืมคุย
ชิงแชมป์กันแล้วก็โอ้ผมเป็นคนหนึ่งนักมวยไทยที่ได้ไปได้แข่งขันวันนั้นครับ
อืม
ใช่ครับ
เห็นว่า ในรายการที่หกนี่มีหลายคนเลยคิดเห็นไงว่าที่มีกุหลาบดำตะวันฉายใช่ไหมที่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 จะต่อยมีใครอีก
ก็ต้องก็ต้องรอดูครับ
เราดูอีกทีนึงยังไม่แน่ใจเท่าไหร่
แต่แต่แต่ที่ใช่ไม่แน่ใจอะไรว่าจะมีใครบ้าง แต่ก็อยากให้คนไทยได้ชกทุกคนครับก็เพราะมวยไทยเราก็ตอนนี้มันก็ย่ำแย่ลง
ยำแย่
ใช่เศรษฐกิจมีอย่างนี้ครับนักมวยไทยน่าสงสารที่สุดครับ เขาเลี้ยงชีพตัวเองก็พ่อแม่ครอบครัวเขาอีกครับก็ ลำบากก็ฝากเป็นกำลังใจด้วย
ใช่เพราะโอเพราะว่าเพราะว่าหลายเดือนแล้วไม่ได้ต่อยรายได้ก็ไม่เข้านะ
ใช่ครับมันไม่ใช่ว่างานบริษัทหรืออะไรที่ได้เงินเดือนตายตัวอะไรเงี้ยอันนี้มันเป็นอาชีพอิสระหรือว่าถ้าไม่ได้ชกก็ไม่ได้ตังค์ครับ ก็ต้องดูว่าเจ็ดเดือนครับที่ดูไม่ได้ใช้
อืม เจ็ดเดือน
ใช่ครับมีแต่รายจ่ายรายรับไม่มีครับ นักมวยเคยชกเดือนละครั้งเดือนละครั้งเนี่ยครับเด็กมวยได้พอพอโควิดมาก็ต้อง ต้องช่วยกันนะ
ต้องช่วยกันใช่ใช่ครับ
ก็อยากให้นักมวยคนไทยก็ได้ชกบ่อยๆครับ ยิ่งเปิดโอกาสอย่างวันแชมเปี้ยนชิพเปิดโอกาสให้เด็กคนไทยเนี่ยไปก็เขาจ่ายค่าตัวดีเขาอะไรดีก็เด็กก็คุ้ม
อืม ก็พอเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวได้
ใช่ครับ ขอบคุณมากๆก็เป็นกำลังใจให้นักมวยไทยทุกคนด้วย
ใช่ครับครับผม
ครับผมกีฬามวยไทยก็ มีหนึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับงานอะไรเลยนะครับก็อยากให้เข้าถึงลึกนายขนมต้มนะครับ
ใช่
ที่ช่วยกีฬานะครับ
เอ้ย Rodtang คิดเห็นยังไงกับที่ทางผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ให้เด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีชกมวย
ผมว่า
ในในในด้านนี้ด้านนี้เออ
มันมันมันถ้าถ้าส่วนเสียเรื่องแบบร่างกายอย่างเงี้ยมันก็ส่วนหนึ่งในในแต่ทางแพทย์ของเขาก็อาจจะนั้นมาแต่เด็ก
อืม
ทุกค่ายนะครับเขาต้องผ่านต้องต้องผ่านการฟิตซ้อมอย่างเข้มงวด ถึงจะได้ชกได้หัวหน้าค่ายก็ต้องดูว่าถ้าแข็งแรงจริงอะไรจริงถึงจะได้ชกได้เด็กทุกคนเหมือนกันครับ
อืม
มันก็เหมือนหยอกล้อกันนะต่อยกันมันอาวุธไม่หนักหรอกครับ ต้องนุ่นโตโตไปครับถึงจะรู้รู้รู้สึกรู้เจ็บอย่างเงี้ยครับว่าอย่างเงี้ยเอ้ย เริ่มอาวุธเจ็บแล้วเราต้องซ้อมไงแล้วก็ซ้อมคนเรามันมันมันรู้ว่าจะเจ็บตัวหรือไม่เจ็บตัวมันต้องอยู่ที่ตัวเองแล้วต้องซ้อม
อืม
ครับมันก็เป็นกีฬาหนึ่งมันมันไม่ให้แรง
ไม่ได้แรงถ้า
มีการป้องกันอย่างดีครับมีแพทย์ทุกอย่าง
ใช่ใช่ใช่มีแพทย์ทุกอย่าง
มัน
นักมวยก็เริ่มตั้งแต่เด็กๆแหละว่าประสบการณ์ในเด็ก
มันก็
Rodtang ต่อยมวยอายุครั้งแรกนี่กี่ขวบครับ
เจ็ดแปดขวบครับ
เริ่มต่อยมวยครั้งแรกเป็นแปดขวบ
ใช่ครับ
มารวมกันทั้งหมดวันนี้เนี่ยเราชกมวยประมาณกี่ไฟต์ได้
โอ้เกือบเป็นพันเลยนะ
เกือบเป็นพันเลย
ใช่ครับ
อืม
ก็มีจนถึงทุกวันนี้ได้ก็ต้อง ต้องเห็นใจครับก็อาชีพนี้มันใช่ครับก็อยากสร้างเด็กมาบางทีเด็กไม่รู้จะทำอะไรอยากหาเงินให้พ่อแม่อยากให้หาเงินให้ตัวเองไปซื้อของเล่นซื้ออะไรมันต่อยมวยง่ายสุดครับ
ใช่ภูทรนะ ถ้าผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ให้โอกาสเด็กนี่เด็กก็จะไป
ใช่ใช่
เสเพไปทางอื่นได้นะ
เสพยาบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับก็ต้องยิ่งถ้ามีมวยเนี้ยก็ได้ออกกำลังกายได้ดูแลสุขภาพได้ป้องกันตัวเองไม่ได้ไปหาเรื่องใครครับป้องกันตัวเองครับแล้วก็มีอาชีพของเราด้วยได้เงินด้วยต่อยไม่ได้ว่าไปต่อยมั่วซั่วตามข้างข้างถนนอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ใช่เพราะว่ามีแพทย์มีกรรมการ
ใช่เพราะ มีแพทย์มีกรรมการมีเป็นทำหมดครับทุกอย่างได้ค่าตัวชกเสร็จได้ตัวครับผมฝากกันด้วยครับคนไทยเราต้อง
โอเคครับ ก็
นำมวยไทยไปสู่ระดับโลกระดับ ภูมิภาคให้ได้ครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ Rodtang ด้วยวันที่ยี่สิบหกนี้โอเคครับผม
ครับ